เพราะมีหนี้เยอะมากเลยประมาณสามแสนกว่าบาทค่ะ คุณหนึ่งเขาดูถูกดูแคลนรังแกเราว่าเราด่าเรา รายได้รวมหนูประมาณหนึ่งแสนห้า หนูชื่อเล่นชื่อพลอยนะคะอายุยี่สิบหกค่ะเหตุผลที่หนูมาอยู่เมืองไทยนะคะเพราะว่าหนูอยากใช้หนี้ช่วยพ่อค่ะเพราะมีหนี้เยอะมากเลยพ่อเล่นพนันนะคะประมาณสามแสนกว่าบาทค่ะหนูมาเมืองไทยตั้งแต่หนูอายุสิบแปดค่ะหนูมาไม่ถูกกฎหมายค่ะตอนแรกหนูมาลำบากมากเลยเราจะไปทำงานก็ไม่ถูกกฎหมายเขาก็จะไม่รับค่ะหนูก็ต้องอยู่เมืองไทยหนูต้องอยู่กับพ่อประมาณปีนึงหนูถึงจะไปทำพาสปอร์ตไปทำใบอนุญาตทำงานได้ค่ะคนอื่นเขาดูถูกดูแคลนถ้าสมมติว่าเราทำงานด้วยกันใช่ไหมคะคนไทยกับคนพม่าเขาก็จะแบ่งแยกค่ะบางทีรังแกเราว่าเราด่าเราตัวเองตัวเองไม่ทำงานอะไรเลยแต่พวกหนูต้องทำทุกอย่างโรงงานอื่นเขาให้สิทธิ์เท่าเทียมกันทุกโรงงานแต่ว่าโรงงานที่หนูทำเขาให้สิทธิ์ไม่เท่าเทียมกันค่ะคนไทยอ่ะเขาก็จะให้โบนัสแต่พวกหนูเป็นพม่าเขาไม่ให้โบนัสเขาก็อยู่สบายตามสบายเดินไปเดินมาถ้าสมมติว่าสิ้นปีเพื่อเขาก็ได้โบนัสได้ค่าแรงเยอะกว่าอีกหนูก็คิดว่าหนูไม่อยากทำงานที่นี่แล้วหนูอยากทำงานที่อื่นหนูอยากหางานที่มันดีๆที่แบบว่าเราไม่ต้องลำบากขนาดนี้ เจอ Droprich ในเฟซค่ะหนูก็กลัวใช่ไหมคะยังไงเราก็มีหนี้เยอะแล้วกลัวโดนหลอกกลัวโดนนู่นโดนนี่ใช่ไหมคะแต่ความจริงก็ถ้าสมมุติเขาจะหลอกไม่มีเงินให้หลอกหรอกแต่ก็ก็กลัวค่ะหนูก็ศึกษาประมาณเดือนนึงค่ะหนูถึงจะเข้าไปเปิดร้านค่ะหนูทาน Droprich มาสี่เดือนแล้วค่ะรายได้รวมหนูเท่าประมาณหนึ่งแสนห้าเป็นแปลชีวิตหนูเยอะมากแล้วหนูอะตอนนี้หนูไม่อยากทำงานรายวันแล้วหนูก็ออกจากโรงงานแล้วค่ะหนูไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเจอโอกาสแบบนี้ค่ะหนูดีใจมากๆที่เจอ Droprich นะคะตอนนี้หนูก็ใช้หนี้ได้ประมาณแสนกว่าบาทแล้วหนูก็ดีใจมากเลยค่ะพ่อแม่ก็ดีใจกับหนูหนูอยากขอบคุณบล็อกกุมภาที่ก่อตั้ง Droprich ให้นะคะเพราะว่าถ้าหนูไม่เจอ Droprich หนูไม่เจอบล็อกกุมภาหนูจะไม่มีวันนี้ค่ะ